ของมึงเถอะกูเล่นไอ้ช็อตดีกว่า
ไฟล์มันจะส่งไอ้นั่นมาให้ยืนยัน
ไม่
อ๋อใช่ใช่ใช่มันก็ต้องมีสิบเครื่องไง
ตอน และและนี่แล้วแล้วเราต้องไปสมัครรหัสจากไหนก่อนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันบอกเติมเข้า ไอดีกูก็พิมพ์ไอ
เฮ้ยกูจะเล่น
ดี นี่เข้าไป ไอ ดี เกมกูอะ
เออ
แต่ข้างล่างมันมีเพิ่ม
เออ
ไอ ดี เพิ่ม ไอ ดี คืออะไรวะไอ ไอ ดีพา
login กูจะ login ให้ช็อตดูอย่ามายุ่ง
ที่อะไรวะ
อะไรมึงวะ
แล้วเราต้อง
เอ
ขุด้ยังไงวะ
ยคิดถึง
ก็ต้องมีโปรแกรมก่อนไอ้สัส
ก็เนี่ยโหลดมาเล่นเนี่ยนั่งเล่นอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
คิดถึงคิดถึงคิดถึ
ผิดพลาดไปห้าเนี่ยขุดสำเร็จยังไม่สำเร็จสักทีเนี่ย
งคิดถึง เบาเสียงสักหน่อย นี่แจกชุดหัวแคนครับ เท่เลย
นานแล้ว
อะไรไปอาบน้ำไป
แจกนานแล้ว แจกนานแล้ว
signature อย่างกับโปรอ่ะ เดี๋ยวมีคนร้องอ่ะเนี่ย
อยู่เซิร์ฟไหนอ่ะ
กูก็อยู่เซิร์ฟอยู่อสี่
อ๋ออะไร
อสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด เฮ้ยทำไมทีมกูโดน
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
โดนย่อยยับวะเนี่ย
ไม่จำกัดเลยอ่ะ
ไม่จำกัดเลยสิดูมันยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาเต็มเลย
ไฟนิก
ฮะ อุ๊ย อีเม็ดถั่วเนี่ยมันห้าวเหลือเกิน อยู่ดีก็ยิงเอ็มเจ็ดสิบเก้า
ครับส่วนบนให้กูดิ
มา ถ้าบนไม่ได้เล่น ฮึบอุ๊ยจ่วไม่โดนได้ไงวะ ไอ้บุ๊กนี่หน้าไม้นี่หว่าเอ้ย เจอกัน นี่บุ๊กบองบุ๊กบอ อุ้ยโอ้โหกระตุกโอ้โหดอกหังโอ้โหแคนเลยน่ะฮีโร่นะโอ้โหชื่อแคนอะไรเนี่ยฮีโร่นะเออ ผมนี่อ่านเป็น อันนั้นก็ใส่มาเซ่ เป้มาช่วยกูแล้วพวก เป้สไนด์กูกินเด็กโคตรเยอะเลยเกมเนี้ยห้องเนี้ย
เล่นไปแล้วปะ ได้ได้
เฮ้ยถ้าเต้นอะไรวะอู้ อู้
อายุอ่ะ
มาจากไหนวะ
ไม่รู้
ไปเห็นโพโพโพไซดอทปะแคนโพไซดอทอะ
ไม่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยปืนที่นี่บังหน้ากู ว่ะวู้ ที่นี่ตายแล้วปืนมาบังหน้าอีกไก่ ไอ้หน้าไก่
โอ้ปัญหาเลยเฮียกูเล่นใช้ไม่เป็นเนี่ยไอ้กุดกระทู้อะดอเลยเนี่ย
โอ้ ดอกหัง ดอกหังบ่ เดี๋ยวก่อนดอกหังเดี๋ยวก่อนดอกหัง
โอ้ยสัตว์
อาหารสัตว์เลี้ยงก็จะหมดแล้วเนี่ยโอ้แย่แย่ เฮ้ยลืมใส่เลยลืมใส่เกาะ โอ้ยเป้งอย
ต่อ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
หรอ
ดอกหังนั่นอยู่ไหนวะเดี๋ยวกัน
หาไม่เจอแล้วเดี๋ยวไปปริ้นเอา อะไร ได้ป๋าเป็นอะไร เดี๋ยวเอาให้พรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
วิแฟต
ป๋าก็ปริ้นมาดิ
แฟตโอ้แพ้เลย
เข้าไปในเว็บว่ะเว็บโรงเรียนนะ
แย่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 แพ้ซะละ ถ้ามาตอนแรกนี่สู้ได้อยู่แต่มาตอนหลังนี่สู้ไม่ได้เลย
เลือดอัพไว้
แต่
เฮ้ยคิดถึงหวยเว้ย
แต่
User joined your channel.
เมื่อไรจะกลับมา
กูจะอัพแล้วเนี่ย
เฮ้ยบอยอย่ามาทำเป็นยศปั๊มอวดแถวนี้
เป้
ฮะ
ไป
เองงานมึงอ่ะ
ใคร อะไร
เจเขางอนกับโกะนี่ช่วยเจไงไม่รู้เนี่ย เงึดๆเลยเจบอกเงึดๆเลยนะ
งี่เง่าเหี้ยโกอ่ะพูดจริง
เออติดเกมอ่ะ
เจเขาผิด
เวอร์เหี้ย
เจเขาผิดสัญญา
แค่หนีไปนอนปัญญาอ่อน
ไม่ใช่หนีเผลอหลับ
แค่นั้นเองคนเราก็ต้องมีเหี้ยง่วงมั่ง
ก็เขาก็อะไรนะ
เง่า
ก็มาโกะมันก็เจมันหลายรอบแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ใช่เหี้ย
ก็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 เจมัน
ตัดนี่ขึ้นจัด
ปิดแม่งสองคนไอ้สัส
บอกว่ามันจะมันจะปรับตัวอย่างนี้แล้วแต่ว่ามันก็ยังหลับอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลย
เหมือนกูอ่ะเป็นเหมือนกูอ่ะ
เป็นโจทย์เลย
ไอ้อะไปอยู่เพื่อ ไอ้อะอยู่เพื่อในเกมอ่ะ
กูก็เหมือนกันอ่ะ กูเล่นแต่เกมไม่สนใจ
แต่กูไม่เคยมีปัญหาแต่กูไม่เคยมีปัญหาเพราะเรื่องหลับก่อนนะเว้ยพูดจริง
หลายรอบแล้ว
พอนิกวางตั้งแต่ยังไม่หลับ
เขาหลับก่อนตลอดดอก
ไม่ใช่ <laughs> เพราะกูแบตหมด <laughs> นี่ไม่ใช่
ตายสัตว์เป็นคน
พูดจริงนะไม่ไม่ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีปัญหาเรื่องหลับก่อนนี้นะไม่เคยนะเว้ย
ชอบเลย
รับก่อนมึงเนี่ย
นิกเล่นนี่ดีกว่า
ไม่ใช่เออส่วนส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่กูจะเป็นคนโดนเขา
ตามมาดิ
<laughs> หลับทิ้งก็ไป <laughs> ส่วนใหญ่นะ
เป้เล่นอะไรวะ
อันนี้ตามตาม
ฮะ
เอ็กช็อตเซิร์ฟล่างอยู่เดี๋ยวมันจะขึ้นเซิร์ฟบนละ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ที่แรกก็คุยดีๆเลยสักแป๊บหนึ่งเรียกแล้วไม่ตอบแล้วแสดงว่า <laughs> แสดงว่าหลับไปก่อนแล้ว
มา ตามมาชวนไม่ได้มัก เอาสามสี่ห้าสอง
อะไรวะ เจอนี่ มันไปนะเขาเรียกอะไรนะไปต่อไม่ได้เลยว่ะมากูดักทางให้หมดเลย จบเร็วห้องอะไรนะ
อ๋อสี่ห้าสองสี่ห้าเจ็ดมั้งสี่ห้าสอง
สี่ห้าสองแม่น้ำนายนะ
เออ
เรื่องใครเนี่ย
ไม่รู้เฮียกดไปดิ
โหมันมาเป็นแคนเลยมึงดูด
เรียกกับมึงอะ
ิ
กูเฮียอะไร เราอยู่ฝั่งฝั่งกัน
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวกูบอกว่ากูเน็ตหลุดแล้วกันนะแล้วกูเอาไปเลย
โก้มาดิตามมา
อ่ะเออ
ไอ้หน่าเฮีย
ผมพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อังกฤษไม่ได้เลย
เฮ้ยที่มันมาเกิดแล้วเบเด้ อุ้ยชื่ออะไรวะมันมาไวมากเลยเอ๋เอ๋บนหัวกู
วิมัน
โอ้ไอจานโหจานยืนเกิด
โอ้ยเฮียกับตายสัตว์
โอ้โหมันมันล้ำหน้าครับจาน
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันมาไวจังเลยวะหรือว่าเกิดเช้าเนี่ย
เกิด หรอ
ปักไปควาย
เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวอ่อน
ฮะ เดี๋ยวมาหาเรื่องสวีเดนนี่ดิเอเป้เชี่ย
<laughs> ทำเฮียอะไรพวก
อันหนึ่งก่อน
ถ้ามึงแล้วมึงให้พวกช่วยเนี่ยกูนี่ยอมแพ้เลยนะเว้ยไม่ได้เล่นนานยอมแพ้เลยนะจริงๆเล่นไม่ได้เลย
เฮียเนี่ย จริงเหรอ
เออถ้าโดนหนึ่งหนึ่งยุบนี่คือว่าพี่ครับผมยอมแล้วพี่อย่างนี้เลยใช่ไหมต้อง
ไม่เอาใช่ป่ะ
เอหนึ่งหนึ่งยุบอ่ะ
มาดิ
อันนี้นี่ตายแน่เลย ดูมันจัด
แมงแมงดูกูยิงน้องอ่ะ
โอ้
กูต่อให้มันแลกจุดโทษกูคนละหนึ่งนัดเลยได้ไหม
ก็
โอ้สไนไม่โดน
ก่อนเลย
ไอ้ชิ้นนี้โดนโดนโผล่ไปหัวแดนนะมึงดูนะจับ เฮ้ยไอ้ชิ้นมันโอ้โหมันลื่นมองอ่ะไอ้นี่มันไม่ใช่อ่ะมันแบบ คือแบบว่ามันเป็นแบบว่าร้องไห้หนักมากอ่ะตายละ
แรกไปที่
ฝั่งมึงเก่งไหมวะ
ฟังกูทีเด็ดที่ ลบทุกคนเลยอ่ะ
ของครบแค่
ติดลบทุกคนเลยฮะ
แต่วะ
มาดู L กูเลยดิ ไม่ชอบมา L ให้กูขึ้นมาดูคนเดียวนี่นะ
บุหรี่
ชิเป้ขยับดี
เฮ้ยเข้าเซิร์ฟเว็บโรงเรียนอยู่ เหมือนจ่ายค่าเทอมไม่มีเรียนไม่มีที่เรียนทำไง
อ่ะไอ้เหี้ยกูโดนหลอยหลังโดนจบเลยชิเป้จบเลย
โอ้ย
โดนโดนไอ้ไก่ยิงด้วย <laughs> นี่โดนอะไรโดนไก่ยิงอีกต่างหาก โอ้พิมพ์เป็นภาษาอะไรเนี่ย
เกมเหี้ยอะไร
บอกว่าดูเอหน่อย กูหาให้มันดูแต่บีแค่นั้นเนี่ยเหงาเลยเนี่ย นั่นเหยียบขี้ตาย ไอ้นี่บอกเต้นอยู่ดียิ้มเลยวะไอ้
ไอ้บ่อ
โอ้ลบสองอันเนี่ย มันโนแล้วมั้งวะ พกปลาไฟ
ควาย อ๋อ
เดี๋ยวมันจะตายคนแรกไอ้หน้าถั่ว
ดอกขึ้นมหก ดูมห้าเฮีย ดูเอก็ดูกันหมดเลยเฮียบีไม่มีสักตัว
มิกมันอยู่ไหนวะ
เขาฉลาดไอ้เหี้ยเขาถมที่เลยลงที่เดียวหมด
ไอ้เฮียบีตัวเดียว
ตายแล้วไอ้เหี้ย
นี่มึงตัวมึงเหรอ
กลางเกิดเราโก้
ไอ้ที่นี่วิ่งถือมีดไม้อะชิงชิงเงี้ยตายเลย ผมหน้าเมื่อกี้ฆ่าเฮาบ่ ตะกี้ฆ่าเฮาบ่ บิววะ
เฮ้ยยืมแปดเอ็ดถาวรหน่อยดิ
เอามีปืนแล้วกูเล่นมั้งอะ
ปืนถาวรหมดอะเอาปืนอะไรอะ
ส้นตีนนี่ <laughs> จีสามหกอย่ามาคุยกับกู ห้าเบอร์ตกหน้า
อัก
พี่ใคร
กลาง
น้อย
วะเฮีย
ได้ป่ะ
อักน้อย
ไปดูตรงนู้นไปเลยพวกเดี๋ยวพี่ดูฝั่งนี้เอง
เอาอังมาดิเดี๋ยวกูเล่นเองเอาเอ็มร้อยนัดไปนิก
จะเล่น เอ เค มีปะ งั้นมึงเอาแปะบาร์มาแลกกับแปะแปะบาร์กูดกัน
มีที่ไหนอะไม่มี มีแต่ร้อยนัดเอ็มสี่ร้อยนัดฮัลโหล โอ้ยเจ็บแล้วสัตว์
อยู่ไหนอะไอ เขาว่ามีอินอินอะไรวะอินโนเลนต์อะอ่านไม่ออกวะ
แค่ไอ้เหี้ยแม่งโวยวายเว้ย
อินโนเซนต์ไอสัตว์โอ้ยมึงนี่
เป็น
เซนมันต้องเออตัว C เออถูกแล้วไอ้เหี้ยกูไปดูเป็นตัว S
เมา
ตัว S ก็เซนนี่
เกิดมันเกิดมัน
แหละ เขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นแตงกวาเฮ้ยโทษ
หน่อยเลยไปถาวรเพื่อน
อ่ะ
อ้อมึงอะ
ฮิโก้สันอ่ะ
เฮ้ยไปไหน
ดักบีเลยเชื่อกูดิ
โอ้ยโก้ไปบาร์หล่นแล้ว
นะ
ไม่น่าให้มึงเลยว่ะชิเป้
ยาว
โอ้โหให้กูไอ้สกอร์
เชี่ยไปตาย
ยาว
หน้าไม่ถั่ว
สองอันน่ะตรงนั้นน่ะ
ภูมิใจเนี่ยดูแลภูมิใจ
<laughs>
เมื่อไหร่หมอจะกลับมาวะเนี่ยเออ
แม่งเจออากูยิงหัวแตกไอ้สัตว์
ขี้โม้อ่ะขี้โม้อ่ะ ชนะเนี่ยยังไงชนะเนี่ยเพราะว่า
ไม่มีใครช่วยกูเลยไอ้เหี้ย
เพราะว่าซิกเนเจอร์เข้ามาทำเกมขนาดนี้ไม่ชนะให้มันรู้ไปดิ นั่นก่อน ดอกทองทำการขับซูบารุออกไปแล้วเนี่ย
วิ่งจาก A มา B เพื่อมาเต้นเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอุโมงค์บีมาว้าเธอเธอเธอหลอกหลอกหลอก
โอ้ ไม่กล้าเต้นอยู่
<laughs>
A เหี้ยไม่ไว้ใจพวกแม่งไอ้เหี้ย
เต้นไปเลยเต้นไปเลย ใครวิ่งวะ ไหน
กลางกลาง
ไหนนะไหนนะ ขั้วอุโมงค์ว่ะเหี้ยไม่กลางหรอก
ดูกลางไปเดี๋ยวกูดูโมให้
อืม เฮ้ยอย่าไปบุกดิวะเอ้า
แถวเอ เนี่ย
ฆ่ามันน่าจะไม่พูดสักคำเลย L L อุ้ยกลางสองกลางสอง
เอ้ยไม่คุย
กลางสองไปเดกลางอุโมงค์ห้องมืดห้องมืด
User left your channel.
ห้องมืดห้องมืดห้องมืดอยู่ห้องมืดแหวะ ที่นี่ยิงนิ่มๆเลยเม็ดเดียวตายเลย
ไปเล่นแบบนี้เอาปืนไหมกูเล่นเนี่ยมาเพื่อน
อ่ะใครจะเอา
กู้กู้กู้
แล้วมันก็ปืนสปอ
ไอ้เหี้ยวิ่งไปตายหาเลย
เอาให้พวกเป็นไรวะ ขี้เกียจหายใจเนี่ยตายไปแล้ว กูตายไม่เนี่ยถ้ากูโผล่ไปเสียวตายวะ
เดี๋ยวใส่
ฮัลโหลเพื่อนพระเอก
เอาเจว่าไงพวก
เอ้ยนิกหวัดดี
หุ้ยจั่ว
เฮ้ย
โอ้ย L หนึ่งครับ L หนึ่ง
โหลดไว้ไหนวะ
อ้าว
ว่าไงพวก
ทำไมเดี๋ยวแต่คนหญิงหญิงวะ
เปล่ามันไม่รู้จักไงไม่รู้ว่าใคร
เฮ้ย L L ไปที่ A แล้วพวก
พวกพ่อมึง
ได้ครับพ่อ
เฮ้ยเกิดเรื่องเนี่ย
สองห้าห้าสองใช่ปะ
อ่า
ทำไม Gmail วะ
เจกูไม่รู้ช่วยมึงว่ะเฮีย
ก็ Gmail มันสมัครง่ายกว่าอย่างอื่น
ตัน พวกกูนี่ คิดว่ามันไม่น่านอนก่อนนี่มันไม่น่าจะมีปัญหาถึงกับนั้นเฮ้ยที่ไม่ลงมันนี่วะมันปากู
ออกเทียสไหมวันนี้
แปดเก้าห้า
ไม่รู้ก็
อยากดึงไอโก้ขึ้นมาได้เฮียสงสารมัน
เออดึงโก้ไม้หน่อย
ไอ้เป้นี่มึงออกเทียสกันไหมวะ
ออกพ่อมึงอ่ะ
ทำไมไม่ลงไปห้องน้ำวะ
ออกพ่อเดดอก
User was moved to your channel.
จะร้องไอโก้จะร้องจะร้องเพื่อนทิ้งเกิดเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตากูตาย
เฮ้ยนิก
ตาที่อะไรกูยิงสี่เมตร
อะไรนะนิกออกเกียร์ทำไมวะไอ้เหี้ยเขาอยู่คนละห้องนี่ใช่ไหม
เหี้ยไรอยู่ห้องเดียวกันในโง่
เฮ้ย อะไรวะเจทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย
กลางเว้ย
ขึ้นมา
ปล่อยดิ
ตาย
เฮ้ย เฮ้ยทนายมันอยู่มันอยู่ยาวมันอยู่ยาว
ทำไมโดนกรอกประวัติใหม่วะเจ
ส่ง
ยาว ยาวยาว มันอยู่ยาวสองที่วางเอครับ
อะไรนะ
มันให้ทำอะไรก็ไม่รู้อะ
ของเอพ่อมึง
ใหม่แคปรูปมา
เฮ้ยที่หนึ่งหนึ่งยุบไปที่โก้นี่ทำเป็นเห่าเหรอมึงทำเป็นเห่าเหรอ
ส่งส่งมาในเฟซก็ได้
แบบมันให้ทำไหมเนี่ย
วิ่งเอลสวยไหมดิ
เอา standard เอาไหมกูเป็นหัว clan ที่พวกมึงเนี่ย
ไปโหลดทีมวิวในโหลดทีมวิวในโทรศัพท์มีอยู่
เฮ้ยเสียงใครน่ารักจังเลย
เฮ้ยมึงบวกตรงไหน
เมียกูเองอะ
เนี่ยพอโหลดแล้ว
วะมึงบอกกูดิกูจะได้ช่วยมึงได้ วางเอวางเอหนึ่งวางเอหนึ่ง
อ่ะ เสียงดัง
แต่
โอ้มันยิงกูอ่ะมึงไม่ดันกันอ่ะ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
User was moved User left your channel.
ที่วังเอ
รู้
มามึงดิ แม่กระโดดยิงแล้ว
พวกมึงอะโง่ไอ้เหี้ยเล่นอะไรกัน
เฮ้ย <laughs> กูโดดยิงไอ้อิน innocent innocent อ้าปากเหวอเลยสงสัย
กูนึกว่าอักเอสามเนี่ยอัก
สงสัยสงสัยกินข้าวไม่อร่อยแล้วไอ้หานี่นะอาบอาบน้ำนั่งกินข้าวนั่งเหมือโดนกูกระโดดยิงเนี่ย
อัก อักจังไรจังไร
กูจู
จะวิ่งวิ่งไปล่วงเลยสัส
โอ้
เฮ้ยอย่าบังหาปู่ตรงนี้เลยเรียบร้อย เข้าถึงล่วงหนึ่ง
ไอ้นี้เก็บปืน
ฮะ
กลางวิ่งมาว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอิชิเป้เอเอสัตว์อย่าพึ่ง
มองฟ้าก่อน
เฮ้ยข้างบนข้างบนมีอีกตัวนึงอิชิเป้เออ
เฮียสองตัวก็ไม่บอกกูไอ้สัตว์
ไหนตรงไหน
กูบอกแล้วว่ามันมาเยอะไอ้ที่จะไม่ฟังกู
เฮียเหลือสามเอง สี่แล้วเอ้ยสัตว์สามตัวพูดผิด
ตัดคลิปก่อนดีกว่าเดี๋ยวแม่งยาวอีก เดี๋ยวตัดคลิปแล้วไปแปลงไฟล์แล้วเดี๋ยวไปอัพลง YouTube ให้หมดดูก่อน
ไหนอ่ะ
ไปนะครับเป็นห่วงเด้อ